หกสิบบาทเนี่ย พอซื้อไอติมเด้ออยู่บ้านเนาะแค่นี้รถไอติมมาแค่นี้ก็พอกินไอติมแล้วเนาะ
อะไรเนี่ย
เออฮะ
อะไร
อ๋อไปข้างนอก
เอาเงิน
ให้เงินไว้
ค่าค่าจ้างฝาบ้าน
ค่าจ้างเฝ้าบ้าน
เดี๋ยวให้มีรถไอ
ค่าจ้างเฝ้าบ้าน
เออ
ติมมา
รถไอติมมาก็กินได้
โอ
โอ้ย้
ต้องมีมีมีก่อนหอมกันด้วยไหมเนี่ย
โอ้โอ้โอ้เดี๋ยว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 วัน
บ่ น้ำตาสิไหล
น้ำตาสีไหลเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้มีพิเศษอะอะอะอันน่าสงสารให้อีกยี่สิบ
ก่อนจากกันเนี่ย อืมอืม อ
โอ้ย
ื
โอ้
ม
พอปะ
ได้ทั้งแบ่งทั้งเหรียญเลยบาทเนี่ย
อืมเรียบร้อยเจ้ามาที่นี่
ตัวไหนวะ
ดีวะมาก่อนทีก่อนที
อืม บอแปดสิบบาทกอดเอากอดแขนแปดสิบบาทเนี่ยเอา
บอก
เออก่อน
กอดแขน
บอกก่อนดีดีก่อนดีดีนะ
โอ้ยฟันติดอะไรนะไป
เออเออ
ไปดูกระจกไปดูกระจกกันไป
บอกบอก พอก่อนก่อนก่อน
โอ้ยแปดสิบบาทกับกวาดไป
แต่เมื่อวานก็ขอกอดแน่
เอ้ยคักหลายคนได้
หลากหลายได้เงินมาผ่านบัน
อ่ะนี่ FC นะ ให้แล้วเด้อไทยอุดรเนี่ย FC เนี่ยให้
อืม
อืม
แล้วเด้อ
ค่าจ้างเข้าบ้าน
เอาไอติมมา ไว้ซื้อไอติมได้นี่ได้ให้แล้วเด้อ
อย่าฝ่ามาเด้อรถไอติม
นะ หึ
อืม
ไอติมเด้อเอาไว้ซื้อไอติมเด้อพี่เหมียวเหมียวหัวเราะ
อืม ไป ได้แล้ว ได้เงินแล้ว
ได้ละ
ให้แล้วเด้อให้แล้วเด้อนะให้ตังค์ไทยอุดรแล้วหึ
ให้เท่าไหร่ ให้สามสิบบาทถึงไหม
ฮะโอ้ร้อยหนึ่งเด้อวันเนี้ยใจถึงนะ
อืม
โอ้ให้เงินไปก่อน
โอ้วันนี้รถเราก็เปิดประตู พร้อมเดินทาง
พี่ชาวดีจ้า
เออ ค่อยอะเสร็จแล้ว
อืม
เขาอะเสร็จหรือยังฮะ
เบลพร้อมแล้วเนี่ยเนี่ย
เอ๊ะเอ๊ะ
เจียวสายชาติเจียวประดำอ่ะ
เอ๊ะ
สวัสดีพี่แมวครับ
นาง
สวัสดีพี่อ้อยจ้า
ค่อยอะเสร็จแล้ว
สวัสดีพี่อ้อยอารินเด้อสวัสดีพี่ตอนจ้า
เจ้าอะเสร็จหรือยัง เอาผู้ใดโทรหาค่อย
ได้ตั้งแปดสิบบาทพีเอ็มห่อเจ้าอยากกินหยังผัดซีเลี้ยงสั่งเลย
เออนะเข้าบ้านนะ
ฝ่าบ้านอยู่แล้วมันเนี่ย
เข้าบ้านนะให้พี่ไทยรอเข้าบ้านผู้ใดโทรหาค่อย
ก็ได้แพ้เขาดีกันหมดแล้วฮะ
ดีก็แห้งแล้วแห้งแล้ว
เอาเบิ่ง โอ้แห้งแล้วนี่โอ้แห้งมากเลย
แห้งหลายแล้ว อืม แห้งแล้ว
เริ่มเสมอละเริ่มเริ่มแห้งเริ่มยุบละ
หมอเพิ่นสวยได้เนี่ยเศร้าไหม
อืม อืมจะไปเกาเด้อ
อืมบ่เก่าบ่เก่ามันเริ่มขั้นอยู่เด้
มารับไม่ได้
ขั้นตะวังบ่จับ
อืม
เนี่ยลายมันค้าง
ก็ พร้อมเดินทางได้หักค่าจ้างอ่ะเนาะ
อืม ได้แปดสิบบาทแล้ว อยากกินหยังก็สั่งเอา
reset
ดูผู้เดียวไว้ประเทศนี้
ไม่ได้
พี่เอามาราดหน้าบ่โอเค ได้พุละจานนี่ห่อจานละสี่สิบ
อืม
สองจานพอดี
วันนี้คุณติ๋วก็แต่งตัวสวยๆนะครับ วันนี้ อืมมาเห็นบุญพร้อม
โอ้ยมันบ่ติด
บรรยากาศที่บ้าน
ผู้ใดโทรมาหาพี่นัทนะคะ FC นะคะ มันบ่ติด โทรศัพท์มันบ่ติด
อืม
สี่กัน
อืม
แต่ละคนโทรศัพท์แฮงกันเป็นแถว
คุณติ๋วของน้ำ
อืมเรียกก่อนนิดนึง
อืมอืม
เปิดไม่รู้
เดี๋ยว เดี๋ยวไปซื้อใหม่จะเครื่องอยู่
เดี๋ยวนะ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
นี่นี่มาแล้วนี่พี่เสื้อเนี่ยมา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 
พี่เสื้อบ่
อืม
แบตเตอรี่นี้ก็หมด มีแบตเตอรี่อันไหน
เปลี่ยนน้ำมันไหนได้นี่ มามามา
เอาหมดยังอยู่บนเตียง
ก้อนสีทองอ่ะเด้อยู่ใกล้ๆน่ะ
มาบ่นี่ไปพุ่นละ
แล้วก็เล็กๆดำๆอยู่ที่สอง
อยู่ข้างประตูเดี๋ยว
เอา
ซ้ายไปหน่อย
ก็พอออกที่จะเดินทางแล้วนะครับ
ประตูข้างนอกเนี่ย
พี่เพชรก็ได้ค่าฝาบ้านแล้วเจ้า โอ้ย
เรียกค่าสอบบ้านแล้ว
ไหนวะ
อืม
มีค่าเข้าบ้านพร้อม
มีนี่ก็นี่นี่
แปดสิบบาทเด้อ
อ่า
ดีดี
ให้ตังค์ไปแล้ว
เงินเหรียญโอ้ยเงินเหรียญไปให้ข่อยซะข่อยสิแลกเอา
เอาไว้แต่หยอดกระปุก
ให้ตังค์ไปแล้ว
ข่อยสิเอาไว้เอาไว้แลกทอน
เอาลูกอยู่ไหนไอ้โมจิอยู่ข้างล่างนะ
นู่น
โอ
อยู่กับมันโถ
้
ไปเลยไปเลย
ไปตะเถิง
โว้
ไปหาอ้ายเพิ่น
ย อยู่นั่นเด้ออยู่นั่นเด้อ
โอ้มักยุ่มกันได้พุ่นน่ะพุ่นน่ะ
ไปหามันสัว
อืม
ไปตะเถิงเนี่ย
นะเดี๋ยวก็สสตาร์ทรถแล้วทุกคน
ไปเล่น
เราจะเดินทางวันนี้เราจะเข้าเมืองกันอีกแล้วนะครับ เปิดแอร์ให้เย็นๆนะครับ